ยังละพี่น้อง คือเป็นแต่เอ้ย ห่วย ป้ามียังอ้อมขาอ้อมแอวอยู่พี่น้อง <laughs> จักหมูจักหมีจักหมา สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนค่ะทางฝั่งไทยฝั่งลาวกับทั้งต่างประเทศมาเด้อพี่น้องเด้อวันนี้พามากินตำแซลมอนกุ้งสดอีกแล้วนะคะคุณเจ้าค่ะ ห่วยแซลมอนกับกุ้งนี่ รองขอซีวิตเลย <laughs> ป้าพี่น้องงามบ่ งามแห้งพี่น้องมันดอกใหญ่ดอกอวบๆไม่ยาวคือเถ่าแถวสันว่าแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะคุณเจ้าค่ะ พริกหวาน ป้าพี่น้องหน่วยใหญ่แห้งเสี่ยวชิงเลือกใครวันนี้นี่หน่วยนี่เออ มึงสิเคยสิเห็น อืม สาหร่าย สองตอน กินพริกอิ่มแล้ว <laughs> ปิดคลิปแล้วนี่ <laughs> อืม อืม มาละ มันบ่ อืม ข่อยเห็นเจ้ากินผักข่อยก็อิ่มแท้ละเอื้อยแต่ <laughs> มันไม่ดี สาหร่ายค่ะพี่น้อง เอาอย่างมาห่อแล้วแบบ อืม <laughs> อย่างละพี่น้อง ก็เป็นแต่เอ้ย ห่วย เอาสาหร่าย <laughs> โอ้ยสาหร่ายมันแก่ไหมมุ้เจ้าค่ะ มันก็คือเลยเหรอ อืม แม่นบ่เนาะบัดนี้ อืมมันแตก เราแบ่งไปหมดปะเนี่ย อืม อืม กุ้งก็เป็นหยาบๆอ่ะ อืม อืมพี่น้อง แซ่บ สลายมันจะมีความเป็น กระดึกกระดึนนะพี่น้อง ดิ้นได้อ่ะอืม ไม่ได้มีชีวิตเดอันตอนนี้มันตายแล้วอืมมันก็เป็นพืชทะเลบ่เออสาหร่ายอ่ะ แล้วตอนนี้มันก็ตายแล้วล่ะแต่พูดถึงว่า ย่างเราจับมันจะเป็นกระดึกกระดึนเนี่ยอืม อืมตื่นด้วยยังไง ดี อืม ไปแล้วอิ่ม อิ่ม กินน้ำใดก็แซ่บ วันอัน พ่อพี่น้องเพิ่นโน่นนี่นั่นทักมาเรื่องว่า ของกินโน่นนี่นั่นนะพี่น้องเนาะ อยากปรับปรุงบ่อยากปรับปรุงนะคะ มันบ่มี <laughs> บอกกันบอกกันเป็นกันซะเนาะบอกง่ายๆก็คือมันบ่มีพี่น้องมันหายาก มีหยังก็กินมันก็เลยเป็นแบบว่ามีอะไรก็กินอันนั้นจังซี่นะเออ นั่นล่ะเอาดับเอาให้มันดับแนวไปเลย <laughs> อันนี้อันนี้หมายถึงว่ากุ้งกับปลาหมึกเนี่ยโอ้กุ้งกับปลาแซลมอนเนี่ยนะเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะเออนั่นล่ะค่ะแต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เพิ่นติชมเนี่ยก็คือเพิ่นอาจอยากแนะนำเฮาจังซี่ล่ะแต่ว่ามันหาบ่ได้พี่น้องมันบ่มีมันหายากหายากแฮง บัดนี้ แนวแซ่บมันแม่นหยังบัดนี้ก็แม่นแนวจังซี่ล่ะพี่น้องเออนั่นล่ะก็เลยกินแต่แนวแซ่บๆล่ะพี่น้องบัด เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ <laughs> วันนี้ก็เลยสิไปนี้จากเลยพี่น้องเว้าหลายแล้วเออเว้าหลายเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> สงสัยเมายาคุม <laughs> ไปแล้วพี่น้องเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำ รวยๆถือหวยรางวัลที่หนึ่งบัดสุขุสุข คนเด้อค่ะเด้อ <laughs> พอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะป้าด ขอบคุณค่ะ